สวัสดีครับ ผมผู้บ่าวโนนสวรรค์ครับนี่ครับ วันนี้ก็จะไปรับชอบอีกตามครับวันนี้เป็นวันนี้เป็นวันที่ว่ารถเขาไม่วิ่งครับวันนี้ ก็เลยต้องได้เดินเอาครับ เดินมารับจ๊อบ เป็นวันหยุดประเทศอิสราเอลนะครับ รถเขาไม่มารับครับ วันนี้รถหามวิ่งครับ ก็เลยต้องได้เดินออกมาทำงานครับวันนี้ครับเก็บทับทิมเหมือนเก่าครับ เข้างานหนึ่งโมงครับวันนี้แต่ว่าออกมาหกโมง ครึ่งครับ เดินออกมารอ ระยะทางก็ประมาณ กิโลกว่าเกือบสองกิโลนี่ครับ เดินเอา กับทีมงานเดินน้ำหนาไปแล้วครับนี่ ครับ มีคนอยากได้เงินเข้าครับวันนี้ วันหยุดก็ไม่หยุดกันครับ ครับหมู่บ้านเงียบเลยครับนี่ครับ เป็นวันหยุดครับ ครับ นู่นครับป่าทับทิมอยู่หลังกองดินนู่นครับมองเห็นไกลนะ นี่จะเป็นหลุมหลบภัยครับนี่ เป็นวันหยุดที่อิสราเอล เดินเอาอย่างเดียวครับนี่ครับ รับจ๊อบทุกเสาร์ครับ เสาร์ที่แล้วเนี่ยเก็บลูกทับทิมนะครับ เสาร์ที่แล้วแพ็คลูกพับครับ เงียบสงบเลยครับบ้านวันนี้ บาลาใบนายจ้างปั่นจักรยานมาทักทายแล้วครับแต่เช้าเลยครับเขาห้ามขับรถครับ ก็เลยปั่นจักรยานมา โบเกโตบาลาใบ หาครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนครับผม
แปดฟองนี่อันตะต้อมกินข้าวกำลังแซ่บแปดฟองนั่น
ครับ เก็บทับทิมอีกคือเก่าครับรับจ็อบเข้ามาเนี่ย
เอาละบ้า
เอาละครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับป่าเทียนครับนี่ครับ
เทียนไส้แฟนเพจ เมื่อนี้มารับจับผู้เก่าครับเออไม่เพิ่นมาเห็นหน้า <laughs> มานำกันสิบคนสิบชีวิตครับ
ครับหาเอ เงินค่ากับข้าวครับวันนี้ครับ
อ่าปลาทับทิมนะครับเด้อ ค่ากับเขา
ครับข้าวอย่างเดียวป่ะ
ค่าเหล้าค่าเบียร์ได้หมดแล้วครับหน่วยที่สวยครับ พันสมนะครับนี่พันสม
ครับ หน่วยใหญ่เลยครับเนี่ย คือจริงครับเนี่ย
พ่นท้ายไปพวกอ้อเจ้าสมัยทั้งผู้ได้เจ้านางเห็นไปท้ายไปอาการบ่ดีว่าซั่น
ครับขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงหน่อย
เบ้าเหนือมาไว้แล้วเบ้าเหนือ
อากาศเป็นไงครับวันนี้ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เบ้ามาไว้แล้วไอ้เบ้า
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
มาสัมภาษณ์แล้วดูอาการเป็นจังได
นี่ครับ ถึงเหนื่อยยังไงก็มาหาเงินคือก่อนครับรับจ็อบครับเนี่ย
คนขยันก็เยอะตัว
ครับมันเน่าหลายครับลวงทิ้งเต็มเลยครับตีทิ้งอย่างเดียวครับเนี่ยอันนั้นเน่าเนี่ยข้าวเหนียว เจ้าของเจ้าเดี๋ยวก็อีเสาที่เลี้ยวนู่นครับ รับจ็อบเสาที่เลี้ยว
อันนี้ป้าบีสลอนว่าสั่น
ครับอันนี้ในโมชาบิสซารอนครับนี่ครับ
ป้าวังหันอยู่พุ่น เดี๋ยวก่อน
ที่เป็นต้นไม่เก็บคือมันเน่าครับนะ
ป้าวังหันไปยัง
เหมียวเราปล่อยทิ้งครับ
ยังก่อน
นอนเจาะหลาย
ป้าวังหันอยู่ที่ยังก่อนกันถล่ม
วันนี้รถไม่วิ่งครับก็เลยได้เดินมาครับเนี่ย วันรถเอ๋เขาไม่ให้ขับรถครับวันนี้ครับ ได้สองบล็อกครึ่งแล้วครับเนี่ย นี่ครับชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ วันหยุดหารับจ๊อบครับวันนี้ครับ มาเชิญครับ
เออหวัดดีซ้ำซองอีกบ่โอ้ยหวัดดีดูแถบมือนี่
ทำงานไม่เหนื่อยเท่าไรทั้งวัดยืนเหนื่อยแล้วเนาะ
เออ
ครับป๋าเทียนครับ
ยิ่งบอกเมื่อย
รับจ๊อบคือเก่าครับ หารายได้เสริมครับนี่ครับ เงินเดือนได้น้อยก็เลยหารายได้เสริมครับ
แต่ต้นได้หลายประไดเดือนนี่ เก็ดทุนบ่
หกสิบห้าครับ
บ่
ครับหกสิบหก
บ่
ครับ โอ้ไม่ค่อยมีนะ
บ่ เอาพอปานกลางหกสิบ
ครับก็พออยู่ได้อยู่ฮะนะถือว่าไม่น่าเกลียด
เออ
ครับ
พันห้ามันจึงน่าเกลียดเนาะ
ครับ
พันห้าพันน่าเกลียด
ครับป่าทับทิมของเจ้าเก่าครับแต่ว่าคนละสวนครับ สวนทับทิม แกมีสามสี่สวนครับเจ้า แกไม่มีลูกน้องคนไทยนะแกเลยให้มารับจ๊อบวันเสาร์เอา มาแล้วไงก็สู่ต่อเลยครับ ครับเน่าทิ้งหลายครับนะตัวกระเพื่อนเต็มนะ แกไม่มีลูกน้องมาเก็บแกเลยหาคนงานไทยชว่าหยุดวันเสาร์มาเก็บครับ หยุดงานมาเก็บวันเสาร์ วันนี้ก็เป็นวันที่ว่ารถเขาไม่วิ่งครับวันนี้ ก็เลยต้องได้ ยกบล็อกมาเองครับ
มานี่มานี่มาทำงานรายวันก็ไล่เมาเนี่ยมา
ไม่ซ้ำได้
นี่ครับดูดูดู แกทำงานรายวันครับนี่ครับ นี่ครับรายวันกันนี่ครับ ลองดูแกทำเหมาให้ดูครับเอาขอเหมาครับ ว้า <laughs> ดูเด้อครับเด้อครับพี่น้องแรงงานไทยครับ นี่ครับเหมาครับ รายวันครับขอรายวันหน่อยครับ โอ้นี่แหละครับรายวันครับไปเรื่อยๆครับ
แต่เรื่องคันสมมุติเมาเจ้าเอาบอกมาจากบาท
ปัดตัว
สองร้อย
บอกมาจากบาทก็
สองร้อย
เขาจีจ้างอยู่สิบ่หาบ่
จ้างเหรอเนาะ
บ่
เออถามแกดูอ่ะ
ว่าข่อยว่าเขาบ่จ้างเราบอกว่าสองร้อย
ให้เท่าไหร่
อยากแล้วข่อยท่าน
ยังไงก็ช่วยกดติดตามบ่าวโนนสวรรค์ด้วยนะครับเด้อ
ถ้าเขาจ้างเขาก็ยังว่าสองร้อยห้าสิบเขาจะมาจ้างอย่างบอกละสองร้อยห้าร้อย
นี่ครับเหลืออีกส่วนหนึ่งฝั่งนี้ครับนี่
ร้อยห้าสิบดิ
ไว้กับของแก้เขาดิมือก็ได้สองร้อย
นี่เขาลอยให้มารับจ๊อบอีกวันเสาร์หน้าครับแต่ว่าไม่รู้บ่าวโนนสวรรค์จะว่างไหมนะ
เมาบอกดีกว่านะเข้ามานะ
ถ้าว่างก็จะมาอยู่ครับเพราะว่าถ้านายจ้างให้แพ็คผลไม้อยู่บ้านก็ไม่ได้มาครับ
เขาบ่จ้าง ว่า
ร้อยห้าสิบ
ว่า แล้วมันก็พ่อเห็ดตัวกันบอกละร้อยห้าสิบเนาะ
ครับ งานกับพ่อมีได้รับจ๊อบทุกเสาร์ครับ
หมากน้อยกว่านี้หมากน้อย
มือหนึ่ง
ต่อก่อนนู่นก็ไปคำพม่าสตรอเบอรี่ครับไปรับจ๊อบเขา
เออ
ปลูกสตรอเบอรี่ครับ
ถ้ามึงเข้าหุ้นกันสี่คนจังสี่
เสาร์ที่แล้วก็นายจ้างให้จ๊อบอยู่บ้านครับ แพ็คผลไม้อยู่บ้านแพ็คลูกพับครับ
บ่ายสามเขาก็เลิกแล้ว
เออ ตอนนี้เขาก็ได้หลายบอกกันได้เนาะ
หาบล็อก หาบล็อกกับนั่นเบิ้งทำไม หาบล็อกก็ได้คนละร้อยกว่าบาทแล้วนะ
ห้วยช่วยจะฮอดใบสามจะได้หลายบอกเลยตะเทิง
แม่น
เก็บเบาให้เก็บไว้กว่านี้เด้อ
โอ้ยแม่นครับ งานหมอจะบอกด้วยดอกงานหมอบอกอะ
เออ เออ
เอาไปเก็บด้วยเนื้อดอก
เออ
ว่าทำไมหมอพี่ร่างเดี๋ยวไปเอาเงินดอก
ว่า
เออหมากมันนอกมัน ก่อนแล้วก็เก็บก่อนหนาห้องไรเดือน
เออ อ้าวสวัสดีครับ จบแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสินับเงินโซ่บัดนี้
โอ้
เอามามาจ่ายเขาจ่ายกันปันกันบัดนี้
สองร้อยหกสิบแล้วคนละ
ไปถ่ายกับหันหนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่
ผมก็ลงมาหาเองเอา
เดี๋ยวครับเงินอะไรใบมึงเอานับไอ้ปัน
บ่บ่นับหรอก
สองคนเท่าใดบัดนี้
ห้าร้อยสาวสองคน
มันก็บ่มีเงินน้อยเนาะ
ขอไปฟันอยู่นู่นเขามีบ่สม
อันอาซาแต่ สามคน
เจ็ดเจ็ดร้อยแปดสิบ ให้เขาแปดร้อยทอน
หก เออ เจ็ดร้อยแปดสิบเอาไว้ซะก่อนหก
เอ้ยไม่ถึงเออถึง เจ็ดร้อยแปดสิบถึงแล้ว เดี๋ยวทอนได้ยี่สิบบาท
ได้คนละสองร้อยหกสิบชิเกลครับ
เหลือเท่าไหร่
เทคเทคมาเอามาของเจ้าทอนมาเท่าไหร่ก่อน
ครบแล้วบ่
ของค่อยกับบักเทคนี่ปันกันผู้ใด สองร้อยนี่เออเอาอีกผู้ละ เออเออผู้ละสิบ
สิบ มีไหมยี่สิบบาทนี่ยืมก่อนให้เขาไหมเดี๋ยว
เออยืมน้ำตาล
ครับเลิกงานนะครับนี่ครับ
ยืมเท่าไหร่ก่อน
ได้รับค่าแรงครับวันนี้
เอาเงินทอนอ่ะยืมเงินทอน
ขอจบคลิปเท่านี้ครับ